อยู่ในรถจี๊ปคันนี้นะครับคุณเสถียรธรรมเจริญที่โผล่ออกมาคนแรกเสื้อเขียวคุณพรชัยวิศาลกล ขวาสุดจะเป็นคุณหมีหมัดแม่นนะครับเดินเข้ามาเพื่อที่จะตีรวนนางเอกก็คือคุณ สุทธิสาพัฒนุชนะครับคุณพรชัยอยู่ตรงกลาง สองคนข้างๆนั้นไม่ทราบชื่อนะครับว่าเป็นนักแสดงตัวประกอบที่ ชื่ออะไรนี่ครับคนนี้นะไม่ทราบชื่อพรชัย เห็นอยู่นะครับแล้ว คนนี้คุณเสถียรธรรมเจริญนะครับเป็น ผู้ร้ายของเรื่องตอนหลังก็มาเป็น ผู้สร้างผู้กำกับหนังเรื่องช่างเขาเถอะนี่ก็ของคุณเสถียรนี่แหละครับเป็นผู้ที่ ทำขึ้นนะครับแล้วนี่คุณพนมนพพร นักร้องชื่อดังก็มาแสดงหนังเรื่องนี้ยังเป็นหนัง16 มม.ภาคสดๆนะครับ ผลงานของคุณพิชัยน้อยรอด นี่คุณพนมนพพรกับคุณถนอมนวลอนันต์นะครับคุณถนอมนี่เล่นเป็นเท่าแก่ สมบัติเมธานีเล่นเป็นคนขับรถ10 ล้อ ไอ้หนุ่มรถ10 ล้อนะครับชื่อเรื่อง ขวัญใจไอ้หนุ่มนะครับฉายปี 2015 นี่คุณอนุชารัตนมานนะครับปี 2015 นี่เป็นปีสุดท้ายแล้วนะครับที่มีการสร้างหนัง16 มม.ภาคสดๆแบบนี้นะครับหนัง16นี่กินระยะเวลานานนะครับเอาตั้งแต่เรื่องที่มีชื่อเสียงก็คือปี 2492 นี่คุณเมืองเรืองปัทมินนะครับดาวร้ายตั้งแต่ปี 2492 ลากยาวมาจนถึงปลายปี 2515 นะครับแล้วก็ หมดยุคของหนัง 16 มม.ภาคสดๆนะครับ ผู้สร้างก็หันกลับไปสร้างหนัง 35 มม.ภาคเสียงไว้ในฟิล์มเหมือนเดิมนะครับนี่คุณเสถียรธรรมเจริญกับคุณเมืองเรืองปัทมิน ในกลุ่มดาวร้ายนี้จะรู้จักดาวร้ายอยู่เพียงแค่ไม่กี่คนนะครับที่คุณสมบัติเข้าไปต่อยนะครับ ที่นั่งอยู่เป็นคุณเสถียรธรรมเจริญลุกขึ้นต่อยคุณพรชัยวิศาลกล คุณสมบัติเมธานีคุณพนมนพพรหนังสือพิมพ์บังหน้าอยู่อันนี้คุณพรชัย หนังสือพิมพ์บังหน้านี่เป็นพระเอกใหม่ของคุณเฮียหลอครับนะครับธงชัยมิตรประชา แล้วก็ดาวร้ายคนอื่นๆนี่ ไม่รู้จักชื่อนะครับคนนี้คุณจักราชปู่คาวนิชนะครับเล่นเป็นเท่าแก่ที่ถูกต่อยนี่ยังไม่รู้จักชื่อนะครับเดี๋ยวคงรู้จักชื่อเห็นมา 2-3 เรื่องแล้วนะครับ เดี๋ยวคงจะมีสมาชิกท่านอื่นบอกว่าเจ้าคนนี้ชื่ออะไร นั่นคุณจักราชปู่คาวนิชนะครับเล่นมานี่ครับคุณธงชัยมิตรประชา เรื่องนี้ก็ดีกรีก็เป็นพระรองของเรื่องนี้คุณพรชัยลุกขึ้นไปต่อยคุณสมบัตินะครับกระเด็นออกมานะครับ พรชัยนี่ผมก็รู้จักชื่อจากที่สมาชิกบอกมานะครับไม่งั้นก็ไม่รู้จักนะครับ คุณวาสนาชลากรครับกับคุณพนมนพพรฉากนี้จะเป็นฉากที่คุณพนมนพพรร้องเพลงฮักสาวขอนแก่นนะครับแต่ว่าเพลงนี้ต้อง เปิดไม่ได้แล้วครับต้องไปฟังเอาจาก เรียกว่าฟังเอาจากที่เขาเป็นช่องเพลงนะครับ ทีนี้ก็จะเรียงกันนะครับยืนคุณแมนธีรพลนะครับ คุณแมนธีรพลก็เข้าไปจับนางรองของเรื่องครับคุณโสภาสถาพร คุณอนุชารัตนมานพระรองของเรื่องก็เข้ามาห้าม คุณเปียกมีคุณสุดครับเดินเข้ามา ซ้ายนี่ใครหน้าเหมือนน้องเฮียอ้วนนะครับหน้าเหมือนเฮียอ้วนน้องเฮียหล่อ แต่คงไม่ใช่นะครับ เดี๋ยวนะครับดูไปเรื่อยๆนะครับว่าจะมีนักแสดงท่านไหนโผล่มาบ้างนะครับ ก็มาที่คุณฉกาจ ปูคาวนิชเอาของ ตกใจกระเด็นไปก๋วยเตี๋ยวหล่นใส่คุณชื้นแฉะครับดาวตลกของเรื่องนะครับเข้ามาอยู่ในฉากนี้พอดีนะครับ ก็ ดูสับวิธีเล่นตลกแบบ คุณแมนธีรพลคุณเสถียรธรรมเจริญคุณหมีหมัดแม่นนะครับแล้วก็ที่วิ่งออกไปคุณพรชัยนี่ครับ เตะต่อยกันกับพระเอกสมบัติเมธานีแล้วก็มีคุณอนุชามายิงนี่คุณธงชัยมิตรประชาเปิดเผยตัวว่า แท้จริงแล้วตัวเองเป็นนายตำรวจนะครับเข้ามานะครับ ก็ยิงต่อสู้กันนะครับหมีไปแล้วนะครับก็ไม่ยังไม่ใช่นี่หมีอยู่นี่คุณเสถียรโดนก่อนนะครับ ก็น่าจะหมดเพียงเท่านี้แหละครับสำหรับนักแสดงแล้วก็นักแสดงตัวประกอบหรือว่านักแสดงที่มีบทบาทสำคัญในหนังเรื่องขวัญใจไอ้หนุ่ม